ดีค่ะ ดิฉันนางจรวยเวียนคำนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษสำนักงานเกษตรอำเภอวังวิเศษ ซึ่งรับผิดชอบ งานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังตำบลวังมะปรางเหนือมีทั้งหมดสิบหมู่บ้าน มีมีครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน พื้นที่ทำการเกษตร สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบห้า ไร่ โดยเกษตรกรในตำบลวังมะปรางเหนือมีอาชีพหลักทำการทำสวนยางและทำสวนปาล์มน้ำมันเป็นอาชีพหลักในพื้นที่แห่งนี้ เ, เมื่อก่อนได้เป็นสวนยางพารา ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนกิจกรรมมาเป็นเกษตรผสมผสาน ซึ่ง เจ้าของแปลงได้มีแนวคิด แล้วมี ความคิดที่เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนกิจกรรมจากสวนยางพาราแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรเครือข่ายของตำบลวังมะปรางเหนือ เดี๋ยวเชิญทุกท่านมาพบกับ คุณจุไรรัตน์ เพ่งพิศที่มีแนวคิดในการเปลี่ยนกิจกรรมจากสวนยางพารามาเป็น เกษตรผสมผสานแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรของตำบลวังมะปรางเหนือขอขอเชิญพบกับ คุณจุไรรัตน์เพ่งพิศได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะตัวเต็งผิดค่ะเกษตรกรของหมู่หนึ่งตำบลหลักเนื้อค่ะก็เตคิดดีเริ่มตีตั้งตรงนี้เมื่อก่อนนั้นมีต้นยางอยู่ประมาณเจ็ดหลายก็ปลูกยางอย่างเดียวแต่ความคิดเนี่ยดีเริ่มเตเริ่มตั้มก็ได้ไปศึกษาดูงานจากหน่วยงานราชการต่างๆก็พาไปดูงานก็มีแนวคิดว่าที่ดินเราทำไมต้องปล่อยว่างให้มีแต่ต้นยางอย่างเดียวทำไมไม่อาชีพอื่นมาผสมผสานในต้นยางก็เลยเริ่มตั้มวันแรก ก็ก่อนยางไปซ่องโซดตำหน้าหนึ่งรายคนกลางบ้านว่าเออมันบางมันก่อนยางตำหน้าได้หรือก็ไอ้ก็แรงไปเราก็ตำตามภาษาเราว่าเราเห็นมาแล้วว่ามันมันได้ผลจริงๆก็เลยเริ่มตำหน้าแล้วก็ขุดบ่อปลาก็เลี้ยงปลาประมาณหนึ่งราย ก็เพื่อว่า จิตของเราตอนแรกคือไม่ใช่คิดอีกใกล้นะ คิดว่าทำเพื่อก็ได้ไอ้เลี้ยงตัวเองรอดก่อนคือได้กินได้จะกินคือใกล้หลังจากนั้นก็มาปลูกผักเรื่อยๆคือตำไรนาต้นผสมผสานคือปลูกผักปลูกต้นไม้ใกล้ แล้วก็ก็จะมีกล้องเกษตรมาป่าไปอบรมเรื่องการทำเฮ็ดก็มีความคิดว่าเออเราได้อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งตั้งจากกรีดยางก็ลองปอเอ็ดดู อบรมทำเฮ็ดแล้วปอเอ็ดดูก็มีอาชีพที่ว่า รายได้ดี เดือนก็ไม่ตกเป็นหมื่นเป็นหมื่นบาท ปีต่อปีเอ็ดอย่างเดียวก็ได้เป็นเส้นก็เออนี่คืออาชีพอย่างยืนของเรา พอทำเอ็ดเราตั้งค่ายตั้งกรตั้งดอก ตอนนี้มีตั้งเอ็ดเป่าอื้อลิ้นจือเอ็ดหนังลมอยากเอ็ดอังการีหนังฟ้า แล้วจากนั้นก็มีกระย่ายต่อมาเลี้ยงแปรเราพอเลี้ยงแปรเราก็เออหญ้ามันมีอยู่แล้วต้นไม้ที่เรากล้องเราวัน เอ่อกเตไว้ตัดตุ่มมันหญ้าตัดตุ่มเราตัดแบะแปรกิน คือลดรายจ่ายไปแล้ว ซึ่งกับคอนเนตตีเรือของเราจะไม่ทิ้งให้เลยคอนเนตเราก็เอามาตำปุ๋ยมักได้แล้วปุ๋ยมักตัวนี้เราตำมาจากยังในส่วนเลือจาก ไก่มาก็แบ่งเจอกับเราใกล้ ตั้งแต่ตำกระเทศมาต้มประสานมาตั้งแต่ลืมตำมาเป็นสิบปีรู้สึกว่าครอบครัวเราดีขึ้นโลก็โยรวมได้โยด้วยกันจะช่วยกันทำมาหากินในในบ้าน ซึ่งลดรายจ่ายไปเยอะจากแต่ก่อนเราต้องซื้อทุกสิ่งตอนนี้เราไม่ต้องไม่ต้องซื้อให้เลยซื้อแต่ว่ากระหมูโบกโบกเครื่องปรุงอย่างอื่นเราก็อ้ากินกลางบ้านได้ ก็คิดว่า นี่คือเทว่าเกษตรอย่างยืนที่สุดที่ที่ได้ทำมาตามรอยพอก็เนี่ยถ้าไม่มีเกษตรก็ไม่มีประธานที่ดิน ก็ ตอนหน่วยงานราชการที่มาอุดหนุนนั้นคงไม่มีวันนี้ก็ก็ขอบคุณเกษตร จังหวัดเกษตรอำเภอ ประธานที่ดิน แล้วก็ ประมงปศุสัตว์ที่ก้ามาช่วยเหลือและด้วยอย่างนี้ก็คือกปปที่ก้ามาช่วยเหลือเราจะได้ดีทุกวันนี้เราจะเอ่อจะจนในเป็นทุนเรียนรู้ ที่ให้คนมาศึกษาดูงานได้ แนะนำให้ไม่ใจว่าซ้อนก็คือแนะนำให้ว่าเนี่ย ตามตาตามรอยปอคือเราจะไม่จนแน่นอน เราพึ่งพาตัวเองได้ตลอดแน่นอนค่ะ